ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับผมนายเอ็มนะวันนี้ก็จะมาตกปลาช่อนคลองอีกคลิปหนึ่งนะวันนี้ผมก็เอาเรือคายักนะครับมาลงคลองแถวๆอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่แหละนะครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก็ชื่อคลองอะไร นะวันนี้ก็มาลำเดียวคนเดียวนะครับฉายเดียว ก็เป็นคลองลอกใหม่เหมือนเดิมเพราะตอนนี้คลองลอกใหม่ก็กำลังแถวนี้กำลังเยอะเลยนะครับก็วันนี้ก็มาตกปลาช่อนคลองนะด้วยกบยางเลาะตลิ่ง สีส้มตัวเดิมนะแต่วันนี้อาจจะเปลี่ยนสีหน่อยอาจจะมีสีเขียวมั่งสีอะไรมั่ง นะวันนี้ก็ ใช้หลักๆเป็นกบยางเหมือนเดิม ไปยังไงก็ หาผลงานแล้วกันเช้านี้วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วกันครับแต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะดีไม่รู้ว่าสายๆหน่อยแดดจะร้อนหรือเปล่า ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกบเลาะตลิ่ง by เอ็มของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยแล้วกัน ไปเดี๋ยวยังไงลุยกันเลยแล้วกัน กัดจุกดูดเล็กๆโอ้โหแต่เรานึกว่าไม่อยู่ เอ้ยตัวแรกตัวป๊อกมาแล้ว มาแล้วปลาช่อนคลองปลาช่อนป๊อกตัวแรก <laughs> ก็เมื่อกี้ตีไปไม้แรกเลย ลาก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 กลับมามันดูดจุ๊บเบาๆเราก็นึกว่าไม่อยู่ ก็เลยไม่วัด สะบัดคันขึ้นมาเบาเสร็จอ้าวติดนี่หว่าเนี่ยนะบทจะกัดอยู่มันก็อยู่นะ แต่บทจะกัดไม่โดนไม่อยู่มันก็ไม่อยู่ ก็แล้วแต่สถานการณ์ ไปมาแล้วตัวแรกยังไงตามหาตัวต่อไปแล้วกัน ท่ออย่างนี้ ต้องเข้าไปดูสักหน่อย เข้าไปดูสักหน่อยไม้ดูดท่อ นี่ไงตัวที่สอง มาแล้วโอ้ยกัดดูดจวบช่อนป๊อก มาปลาช่อนป๊อกตัวที่สอง <laughs> ก็ยังเป็นไซส์ป๊อกเหมือนเดิม เนี่ยครับผม ก็ขยับจากไซส์ตัวเมื่อกี้นิดนึงอันนี้ นะก็กัดกบยางแล้วตะลิ่งนะครับสีส้มตัวเดิม นะคือตีขึ้นตะลิ่งแล้วลากลงเนี่ยดูดจวบเลยเมื่อกี้นะครับโอ้โห จวบเข้าให้ตัวที่สองครับไปได้ไงเดี๋ยวลุยกันต่อแล้วกัน เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวดูมั่ง นี่ ลองเปลี่ยนเป็นกบยางเลาะตลิ่งสีเขียวดู นะ ลองเปลี่ยนไปหลายสีลองเปลี่ยนไปเรื่อย นี่ก็ได้มา2ตัวแล้วก็เลยเปลี่ยนเหยื่อดูมั่งเดี๋ยวจะหาว่าตีแต่สีเดียว อันนี้กบยางเลาะตลิ่งสีเขียวนะก็เดี๋ยว ลุยกันต่อเลย ไกลๆเลยโอ้โหลอยวัดกระเด็นไปนู่นเลย <laughs> โอ้ เอาละตัวที่3มาแล้วตัวที่3ไซส์เดิม ไซส์ป๊อกเหมือนเดิม นะครับไซส์ปลาคลอง ก็จะประมาณนี้ละมั้ง <laughs> ไซส์ใหญ่ยังไม่เจอเลย นะนี้ก็กัดกบยางเลาะตลิ่งสีเขียวนะครับกัดเมื่อกี้ลากมากัดใกล้ๆวัดกระเด็นลอยไปนู่นดีไม่หลุด <laughs> ไปตัวที่3แล้วไปยังไงเดี๋ยวหาตัวที่4กันต่อแล้วกันนะตอนนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะหาไซส์ใหญ่ๆเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ที่กัดก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะก็สู้กันต่อไปตามวิถีนักตกปลาไป งัดออกจากป่ามาเลย ตัวที่สี่โอ้ยมีไซส์ขึ้นมาหน่อย โอ้โห งัดออกจากป่ามาเลย นี่ปลาช่อนคลองตัวที่สี่มาแล้วโอ้อันนี้ไซส์แขนเลย นะครับก็อันนี้ ตีบนผักตบนะตีบนผักตบแล้วก็ลากผ่านตลิ่งมาอยู่ 2-3 ไม้ นะครับก็กัดตูมก็ให้มันอยู่ในป่าแบบนี้เลย นะโอ้โหเป็นไง กบยางเลาะตลิ่งสีเขียว นะครับบอกเลยครับตกปลาช่อนคลองนะไม่ต้องตีน้ำลึกตีอะไรทั้งนั้นตีเนี่ยหาแนวชายผักหาแนวชายตลิ่งนะตีขนานกับตลิ่งแล้วลากลงมาลากลงมาเรื่อยๆมีตัวเดี๋ยวมันกัดเอง นะครับหมายแบบนี้นะ ไปปลาช่อนคลองตัวที่สี่มาและจ้า นี่ช่อนป๊อกอีกแล้ว ว่าแล้วสองเงี้ยงเลย มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับช่อนป๊อกเหมือนเดิม นี่กัดกบยาง เลาะตลิ่ง สีเขียว วัดเต็มเงี้ยงเลยครับสองเงี้ยงเต็ม เต็มเต็มโอ้ย วัดเข้าเลย ปลาช่อนป๊อก ไป ลุยกันต่อครับตอนนี้ก็ โอ้โหหาตัวไซส์โลอยู่ นะค่อนข้างที่จะหายากเลยเหมือนกัน คลองนี้ยังไม่เจอเลย ไปลุ้นกันต่อ มาแล้วครับปลาช่อนคลองอีกหนึ่งตัว โอ้พอดีเมื่อกี้ไม่ได้กดคลิปด้วยเนี่ยตีขนานตลิ่ง นะครับผ่านกอหญ้ามาบับเลยกบยางเลาะตลิ่งสีเขียวครับโอ้โหตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ โอ้ ไปแล้วครับอีกหนึ่งตัวนะก็น่าจะตัวที่6ตัวที่7แล้วล่ะ นี่นะครับ ไปไซส์สวยเลยครับตัวนี้ไซส์ใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอ้ ครับนี่ก็ พายมาเรื่อยๆนะจนหมดไปครึ่งวันกว่าแล้ว เดี๋ยวยังไงก็จะหันหัวกลับนะครับหันหัวกลับแล้วก็ตอนนี้ก็จะแวะกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วกันแล้วก็พายกลับเลยแล้วกัน นะพายแล้วก็ตีเลาะกลับไปที่เราจอดรถอยู่เมื่อเช้านะ ไปยังไงเดี๋ยวแวะกินข้าวกินปลาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วก็ลุยกันต่อ ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยแล้วกัน นะ ก็ พักครึ่งทาง พักกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วเดี๋ยว ลุยกันต่อเลย ไป ลุยต่ออันนี้ก็พายกลับละ ต้องขับมั้งเว้ย <laughs> ไป ลุยต่อครับผม ไหนปลาโอ้โหโดนใหญ่เว้ย ไซโลละมึงทีนี้โอ้ย โอ้โห โอ้ ตีเลาะตะลิง โอ้ยโดนไซใหญ่แล้วไม่ถึงโลไหม ไม่น่าจะถึงก็เกือบอะไม่ถึงก็เฉียดละ นี่แน่ มาแล้วครับปลาช่อนคลอง ผอมไปหน่อยก็เกือบโลละตัวเนี้ยเกือบโล มีเกือบโลแล้วครับโอ้ปลาช่อนคลอง ผอมไปหน่อย กัดกบยางเลาะตลิ่งสีเขียวฮะเต็มปาก คือเนี่ยตีกะว่าเลาะไปเรื่อยไง ตีขนานมันละตีขึ้นฝั่งปุ๊บลากลง กัดตุ๊บเลย โอ้ ใส่โลเลยครับ ได้โล เพิ่งเห็นเมื่อกี้ไอตัวใหญ่ตัวเนี้ยเนี่ยไซส์เกือบโลเนี่ยเพิ่งเห็นว่ามันเป็นแม่คอกเนี่ย เดี๋ยวดูแม่คอกก่อนไม่เห็นเมื่อกี้มันออกมาจากป่า เนี่ย นะเห็นไหมแม่คอก น่าจะเป็นคอกมันแหละเพราะตีก็ออกมาจากตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราพายไปใกล้ๆ <coughs> พายไปใกล้ๆวิ่งหน่อย ปล่อยครับ บอกเลยตัวเนี้ยปล่อย เนี่ย เพราะเมื่อกี้มองไม่เห็นว่าเป็นแม่คอกเพราะตีมาจากกลางแม่กลางคลอง นี่ฮะ เห็นไหมแม่คอกแม่คอก เมื่อกี้มองไม่เห็น มองไม่เห็น ไป นี่นะ ไซส์เกือบโลเลยปล่อยที่เดิมมันนี่แหละ ไปไปไป อึ๊บไป ไปละ คือผม ไม่ตกไม่คอกมานานแล้วนะครับไม่ตกไม่คอกมานานแล้วเมื่อกี้คือเจตนาคือก็ตีปกติแต่เรามองไม่เห็น นะเมื่อกี้มองไม่เห็นก็เลย อาจจะตีมาแล้วมันกัด พอดีพอปลดเบ็ดอะไรเสร็จปุ๊บ ปล่อยกลับคืน ปล่อยเก็บเข้าไปในกระชังกำลังจะพายเรือออกเห็นมีคอกขึ้นก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นแม่คอก ก็ขอปล่อยแล้วกันนะอันนี้ แล้วแต่บุคคลครับใครจะเอาไปกินก็ไม่ผิดนะใครจะปล่อยก็ อย่างผมก็ ไม่ว่ากันนะช่วยกันอนุรักษ์ไว้ นะครับ เพราะว่าแม่คอกเนี่ยถ้าเราตีมันออกมาตีมันเอาตีตัวแม่มันมากินปุ๊บเนี่ยลูกมันจะไม่มีใครดูแลเพราะปลาช่อนนะครับปลาช่อนคอกเนี่ยโอ้ขึ้นจิบข้างๆเลย เพราะปลาช่อนคอกเนี่ย มันจะตัวแม่จะดูแลคอกของมันแค่ตัวเดียวนะถ้าเราตกแม่มันไปกินปุ๊บมันจะไม่มีใครดูแลคอกของมัน นะครับแล้วก็พวกปลาล่าเหยื่อเนี่ยก็จะมากินลูกคอกปลาช่อนไปก็ ระยะยาวอาจจะมีผลแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลแล้วหรอกครับ นะก็ช่วยได้ก็ช่วยกันผมก็คนนึงแหละนะที่ไม่ตกไม่คอก นะครับก็อันนี้ก็ปล่อยไปแล้วกันตัวใหญ่ด้วย แต่ก็อ่ะไม่เป็นไร นะ ไปยังไงหาผลงานกันต่อ ลุย ตอนนี้ก็กลับมาถึงตรงที่เราจอดรถแล้วนะครับวันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปตกปลา คลองนะครับวันนี้พายคายักตกปลาคลอง เดี๋ยวไปดูผลประกอบการแล้วกันนะว่าจะได้กี่ตัวไปเดี๋ยวไปดูดิ วันนี้โดนแต่ไซส์ป๊อกป๊อก เฮ้ยมีปลิงด้วยเหี้ยแค่ดีนะกูไม่ลงน้ำ อุ้ยโดดไปหนึ่ง โอ้ย ไหนโดดไปทางไหนวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว นะวันนี้ก็9ตัว โอ้โหตัวนี้ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย นะวันนี้ก็สรุป9หางนะครับสำหรับทริปปลาช่อน คลองวันนี้ก็ได้แต่ปลาไซส์ป๊อกนะไซส์ปลาเค็ม แต่ก็ไม่แห้วนะจ๊ะยังไงก็ โอ้วันนี้ก็เหนื่อยด้วย สนุกอีกต่างหากได้ปลาคอกมาหนึ่งตัวแต่ก็ปล่อยกลับไปแล้วนะครับตัวใหญ่ไซส์ก็เกือบโลเหมือนกันก็อันนั้นไม่ได้ตั้งใจตกนะไม่รู้ว่าเป็นปลาคอก นะก็สำหรับทริปพายคายักตกปลาช่อนคลองวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกบเลาะตลิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ไปเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ